สวัสดีค่ะ พัฒนีสมเกื้อ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการจากศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดนะคะ อำเภอพิชัยจังหวัด อุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้เรามาศึกษาเรื่องการเลี้ยงวัวขุนของ อ่านิคมสหกรณ์นิคมพิชัยนะคะ อันนี้คือวัวพันธุ์แบรนด์กัสนะคะ ของสหกรณ์นิคมพิชัยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิเชียรช้างต่อครับ ประธาน กรรมการสหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัด วันนี้ได้มีโอกาส มาแนะนำสหกรณ์ของนิคมพิชัยพัฒนาครับ ก็สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาก็เกิดขึ้นมา จาก การแยกตัวมาจาก สหกรณ์ นิคมสวรรคโลกครับ แยกมาก่อตั้งเป็นสหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนา ประมาณ สี่สิบ ปีครับ ปีนี้ก็ครบรอบปีที่ สี่สิบ เราแยกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็กิจกรรมของ กิจการที่เป็นกิจกรรมหลักๆของสหกรณ์ก็จะมีอยู่ ห้า ห้า กิจกรรมเหมือนกันครับ ที่เป็นก็มีด้านสินเชื่อครับ รวบรวม แล้วก็แปรรูปนะครับ แปรรูปก็เป็น จำหน่ายสินค้านะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ แล้วก็อีกอันนึงที่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับ เป็นโครงการของ โค เลี้ยงโคเพื่อ เพื่อจำหน่าย จากจาก จุดเริ่มต้นของของโคนะครับ ก็คือเมื่อปีประมาณปี ห้าเก้า ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางกรมส่งเสริมนะครับ ก็ให้งบมาทำโรงเรือน แล้วก็ ซื้อซื้อโคเข้ามาเข้ามาเลี้ยงครับ
สวัสดีครับ ผมนายเนกบุตรนะครับ เป็นผู้จัดการสหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดนะครับ สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดของเรานะครับ ปัจจุบันเวลานี้เรามีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ คือธุรกิจโคขุนนะครับ เนื่องด้วยบริบทพื้นที่ของเขตอำเภอพิชัยนะครับ มี อาหารสำหรับโคมากนะครับคือว่ามีการทำนา มีการทำถั่วเหลือง มีการปลูกข้าวโพดนะครับ ซึ่ง อาชีพการเลี้ยงโคนะครับเป็นเป็นอาชีพเสริมสำหรับ หลังจากที่ว่าการทำการเกษตรจบแล้วนะครับ ก็มีการเลี้ยงโคเพื่อมีรายได้เสริมนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มี กลุ่มเกษตร กลุ่มรัฐรัฐรัฐวิสาหกิจชุมชนทุ่งนาตองนะครับ มาแบ่งซื้อแม่โคเราไปห้าห้าแม่นะครับ แล้วก็แบ่งซื้อลูกโคเราไปนะครับ แล้วก็เราได้ประสาน หาเครือข่ายโซนภาคเหนือกับ โซนสหกรณ์ สหกรณ์มนชิ้น แล้วก็ที่ ที่มุกดาหารนะครับ
สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดนะครับได้มีการส่งเสริมอาชีพสมาชิกสหกรณ์นะครับ เดิมสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ย ได้มีการทำนาเป็นหลักนะครับ ซึ่งทำนาข้าว และที่นี้ทางกรมเสริมสหกรณ์ก็ได้มองเล็งเห็นนะครับ ถึงความสำคัญในการทำอาชีพที่หลากหลายนะครับ ก็ได้มีการส่งเสริมอาชีพในการเลี้ยงโคเนื้อนะครับ ในสหกรณ์นะครับ โดยทางกรมเสริมสหกรณ์นะครับ ได้สนับสนุนงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ งบประมาณ สี่ล้านบาท เพื่อมาสนับสนุนในสร้างโรงเรือนและก็อุปกรณ์ ในการ บริหารจัดการโครงการโคเนื้อในการปัจจัยพื้นฐานนะครับ เพื่อเป็นอาชีพทางเลือกให้กับสมาชิกสหกรณ์ เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์มีทางเลือก และมีความหลากหลายในอาชีพ และสร้างความอยู่ดีกินดีใน หมู่สมาชิกของสหกรณ์ นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดครับ
ครับผมนายอภิสิทธิ์ดวงแห้วนะครับเป็นรองประธาน ของสหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนาจำกัดนะครับก็เป็นประธานของโคขุนครับสำหรับผลพลอยได้ก็การเลี้ยงโคขุนนะครับก็เป็นมูลโคนะครับก็มีการตาก แล้วก็จำหน่ายให้กับท่านสมาชิกครับไปทำสวนทำไร่ทำนาเป็นผลพลอยได้สหกรณ์นะครับคือเป็นรายได้เข้าสหกรณ์ของเรานะครับ ครับก็ทุกวันนี้ก็มีโคไอ้มีมูลสัตว์ของเราจำหน่ายอยู่ตลอดเวลานะครับสนใจก็ขอเชิญนะครับ
สหกรณ์นิคมพิชัยพัฒนา
เย้